ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น <laughs> วันนี้นะครับมีแขกรับเชิญครับ น้องปันปันนะครับ
เอาละครับวันนี้ผมเป็นปนคลินช่องเออาร์บเอทีนะครับ
วันนี้เราจะมา cast เกมอะไรกันครับ
ซารีน่าฟรีไฟร์ครับ
นี่ครับ pro player ครับ ห้าสิบ kill ครับ
กลายเป็นไก่ไปแล้ว
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา cast เกม Free Fire กันนะครับ ตามคำเรียกร้อง
อย่าลืมกดติดตามช่อง เอ อาร์ บอ เอ ที
อย่าลืมกดติดตามช่องคิงมันด้วยนะครับ
<laughs> แล้วก็อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตาม
กดติดตามที่ ช่อง Passakorn Yut กันด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้มาในมาส นักกีฬา E-SPORT เลยนะครับผม นี่ สี่สิบ kill เปล่าครับหนึ่ง kill ครับรอแม่งยิงกันตายหมดแล้วค่อยออกไปนะครับ <laughs> ได้ kill เดียว อ่ามาน้องปันปันเข้าเกมกันเลย
โอเค
ครับเข้าเลยครับ
โอเค อ่ะไปสี่สี่
แป๊บหนึ่งอยู่ดีๆประเพณียี่เป็งขึ้นมาบนหน้า
กด
อ่ะอ่ะละโอเคหนึ่งสองสาม let's go
ติดตามคิง
คิงกลับมาแล้วนะครับ คิงก็
ช่อง
พอดี
คือ
ใหม่
เจ เค เอ เก่านั่นเองนะครับ
ลงลงคลิป เสาร์อาทิตย์
ลง ลงคลิป
เริ่มลงคลิปอาทิตย์หน้า
ลงคลิปทุกวันเชงเม้งครับ
เอ้ยอันนี้เอาจริงแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปแล้ว
<laughs> ปีหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะมาเกาะคนนี้ดังนะครับ
ลงคลิปเหรอดีครับ
Passakorn Yut ธา
อาก็จะกลับมาลงจริงจังนะครับ หลังจากที่ไปติดหญิงนานนะครับ เจ เค ก็ไปตีกอล์ฟนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมารวมตัวกันแล้วนะ
ตีกอล์ฟแบบหลอ
ตี
ส่วนส่วนผมนะครับก็
กลวงอ่ะ บอกความจริงนะ
<laughs> เฮ้ย
ส่วนส่วนผมส่วนผมนะครับก็
เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยบอกบอกว่าเรียนเดี๋ยวก่อน
อ๋อเรียนนะอ๋อโอเคได้ได้โอเค เจ เค ติดเรียนนะครับ โอเค
ส่วนผมก็นะครับก็
ส่วนคุณไปทำอะไรมาครับ
ได้ เพิ่งกลับมาทำ ยูทูบ เองครับ
อ๋อโอเคได้ครับ
ผู้ติดตามก็หายหมดเลย
ครับ งั้นเราก็ไปเริ่มกันหน่อยนะครับ
น้องปันเพิ่งเลิกยา
ไปเลย
<laughs> ที่ทำกระบอก <laughs> เพิ่งเลิกยาที่ทำกระบอกมานะครับ
เพิ่งเลิกยา
แบบแบบขายยาเภสัชแบบนี้ครับอย่าอย่าคิดไปไกลนะครับขายยา
<laughs> อ๋อคน
ผมไปช่วยแม่
เภสัชอะ
คนนี้ครับที่อยู่สี่ย่านยำเนื้อขาย <laughs> อ่ะไปไปไป
ขายยาครับ ไปไปไป เราลีลากันเยอะแล้ว
อย่าเบอร์ลีลาครับอาราพบทกันเกินไปแล้ว
ไปไปไป ไปไป
โอเคเริ่ม
หมดแล้วครับ
เออ
<laughs>
ท่าน Passakorn Yut จะเสียงเบาๆหน่อยนะครับ
อ่าครับ เดี๋ยวดูนะครับฝีมือที่หายกันไป เลิกเล่นกันไปหกเดือนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ
นี่ผมเล่นในคอมนะถ้า
แต่ละคนนะครับ
ไก่ก็ขออภัยด้วยนะ
อันนี้ครับผมเล่นแบบในแบบ ไม่รู้จักผมเนี่ยผมรับท้าเล่นครับ
อันนี้ใช้พลังแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นอนเล่นกันด้วยนะครับอ่าไม่อยากจะเอาจริงครับ
โอ้ยโอ้ย กระตุกไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ด่านนี้กว้าง ด่านนี้ ด่านนี้
กระตุก
เอาเร็วไปเร็ว
มันไม่เก็บ
ไม่ไม่กระตุกอะแต่เมาส์เร็วเกิน
ไม่ไม่ในคอม
อ่าไม่มีใครตามกูมาเลยเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อไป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 
ผมไม่ตามเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยไอเคมันอยู่นู่นเว้ย
เกาะเดี่ยวร้าน
คุณบ่นอะไรครับปันปัน เวลาตูมาแล้วนะครับคุณบ่นอะไร มันไปไหนกัน อ๋ออยู่ข้างบน
ทำไมรีบจังอะ
อ้าย
เอ้ยน้ำส่งผมมาด้วย
โอ้ยโทษโทษโทษ
น้ำส่งด้วย
เอ้ยอะอะ
โทษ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 
อะอากรไม่ใช่นะอากร
เอ้าเราก็ตายเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน
นะครับเดี๋ยวกับฟาโม ฟา
เดี๋ยวคลิปต่อไปหลังจากคลิปนี้ลงนะครับ
อ้าวชิบหายแล้ว
จะ spoil หน่อย
นะ
จะเป็นคลิปที่ผมฆ่าหัวสิบล้าน ไปครบชุดนะครับ ไปล่ามา
เสียงปืน
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมีลงคลิปนะครับ
นี่ลงกันใหญ่ไว้เฮ้ย มันอยู่กันไหนเนี่ยทุกคนเห็นเปล่า
มันใส่มันมันใส่ ชุดอะไรเมื่อกี้
อะไรอะไร
เข้าเหลืองเหลือง
อะไรเพื่อน
มีความหวังครับจังหวะนี้
เหลืองล้วน
พัตกรยุทธารา
Passakorn Yut ธารา ตั้งชื่อให้กูใหม่เลยครับ Passakorn Yut ธารา ชื่อเท่เลยกู
นี่จะดักเป็นทอน
ภาสกร ยุทธารา
ทำไมมันแบบ
แล้วพวกเราเป็นครอบครัวยุทธศักดิ์ทร
มัน อะ อากรดูมันหมุนดิ
อ้าวชิบหายเราลืมซื้อปืนโอ้ย
อากรดูดูดูหน้าจอน้องหมุนดิ
สวยแล้วกู
เออหมุนอย่างเงี้ย
โอเคใครมีปืนให้อามั้งเนี่ยลืมซื้อปืนครับท่านผู้ชมกูตายแน่
ไม่มีครับ
ชิบหายมัวแต่ซื้อ
เฮ้ยทำไมมันดีดขึ้นฟ้า
ก็ก็ก็ใส่เป็น
ปันปันมาช่วยอาหน่อยมาตามมามาแล้วเอาปืนมาให้มันเอาปืนมันมาให้อานะ ยิงมันให้ตายนะ อาจจะอยู่ที่ตูดเราเนี่ยแหละ
นี่ไงฆาตกรที่จะตาม
สวยที่สวย สวยลุมลุมลุม ลุมลุมขอปืนยังขอปืนยัง
โอ้ยทำทำไมมัน
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มึงอะไร อ้าวพูดเดียวกันทุกทีเมา
โอ้ยโอ้ยถ้า อะไรขนาดนั้น
เออ ภาสกรนะใช่นักกีฬา E-SPORT มาเองครับ โอ้โห โอ้โห
เออเนี่ย อ่ะ
ไม่ธรรมดา
เอือ ดักโดนรอด
อ่าใครมาเอาได้เลยอาทิ้งก่อนให้
เฮ้ยมีครอบครัวหัวฟ้าต้องมีครอบครัวยุทธศักดิ์
ก็
อืม
นี่ก็หัวหัวฟ้าด้วยเหรอ
ก็ เอ็ม เคบียู
ก็เอ็มเอ็ม
ไง
อ๋อครอบครัวหัวฟ้าน่ะเหรอ
เดี๋ยวคุณได้
ไม่ไม่
ให้พี่
เปลี่ยนไม่ได้ มามาไม่ให้เกียรติ
ก็ฆ่ามามาให้ตายแล้ว
เฮ้ย ไอเด็กพวกนี้มันโหดจัง
หยอกหยอกหยอก
ไอเด็กบ้า
ไอเด็ก
น้อง
หยอก
อาจจะขึ้นไปแล้วนะทุกคนตามมามา
ไม่ไม่
เอาใครตามกูเลย ใครตามโอเค
ใส่อันนี้ใส่รอสอยไว้ก่อน
สอยรอสอยนะครับ
ของ นักเก็บของไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน
ทีมเราแม่งใช้ได้ไหม อุปกรณ์จัดไปสอง นักกีฬาอีสปอร์ตมาเอง ยากนะ ตรงไหนตัวปะ อันนั้นนั้นนั้นเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้าโอ้โห โอ้
ออก ออก
ก่อนอยู่เนี่ย
ก็แบบ มีมีสมองก็เป็นอย่างนี้
<laughs> เอ้ย
ทีมดี
คารมมันลายไว้คนนี้
คมบาดใจ
เราก็เป็นแบบ
เฮ้ยทีมเรามีสมองเฮ้ย
ลักษณะของทีมดีมีสมองนะครับ
ทีมที่มีสมองต้องอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ตัดลงเลยดีไหม
ไม่เอา
เอาเลย <laughs> ขยันครับช่วงนี้กลับมาทำทีมฟอร์มดีกันใหม่ ลุยไว้เพื่อเรา
เออครับ
นี่หลับ โอ้ยนี่หลับตายิงนะเว้ยเพื่อนนอนด้วย โอ้ยใส่เสื้อนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วคือ เพื่อน โอ้โห นักกีฬาอีสปอร์ตนะเพื่อน <laughs> ปันปันพูดอย่างนี้ก็เสียเลยลูก เสื้อแท้ครับ ตรงไหนไม้บอกขอให้บอก
ก็ก็ก็คือมันมันเป็นเสื้อแท้
อ้าวนักกีฬาอีสปอร์ตร่วงเฮ้ยช่วยกูก่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนักกีฬาอีสปอร์ตร่วงโอ้โห
เดินแค่ข้างเลย่นะเดินข้าง
อย่างเท โอ้โหนักกีฬาอีสปอร์ตจบไม่สวย
อีกสักเกมไหมอีกสักเก้มไหม
โอ มันไว้มันไว้เฮ้ย
มาอีกสักเกมทุกคน
ไม่ได้เล่นนานโอ้โหใช้ได้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังมีฝีมืออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูช่อง
เอ้ยอากรเอ็ม
A R A X นะครับเดี๋ยวจะมีการลงแรงนะครับ
วี พีเลย
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้
ก็ไม่อยากจะโม้อะครับ
ซีซีอีกสักเกม
ลงแรงจริงเลย
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะอัดตอนลงแรงจริง
อันดับหนึ่งครับ นี่ขนาดนอนเล่นนะครับท่านผู้ชม ยังไม่อยากจะโม้ครับ
ยังไม่อยากจะโม
นี่แค่ใช้พลัง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห
แล้วก็
ระดับน้องๆพี่นอนเล่นมอครับ นะ เล่นนอนเล่นมอครับ นี่ครับใช้เท้าเล่นด้วยโตโตโตโอ้โห ใช้เท้าเล่น โอ้โห ขอไปครับท่านผู้ชม อย่าเล่นนะครับ มุกมุกมุกอ่ะ ไปดูกันเลย ใช่แล้ว ต้องคิดอย่างนั้นแหละ ไม่ดังก็หน่อย
ป๊าป๊าบอกอ่ะป๊าบอกว่าทำไปเถอะไม่ดัง ถือว่าเป็นช่องของเรา
อ่า ถูกต้อง
ก็ต้องพูดแบบออนบูรณะ รัน
จะทำคลิปแบบชอนเหรอ
ใช่
<laughs> อายได้ทำด้วย
เออเล่นเล่นเล่น
สวัสดีครับผม แล้วก็ต้องจำคัดเยอะๆแล้วป๊อตครับ ผมป๊อตผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาโอ้ยมึงขึ้นเลย มึงโยนระเบิดใส่กูอย่างนี้ ขึ้นเลย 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 อื้อหือ กินตูดเลย นี่ ขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ แหมแล้วปาระเบิดใส่ เอ้ย เอ้ย นักกีฬา E-SPORT แล้วเว้ยเพื่อน เอ้ย
เป็นไฟ
อื้อหือเป็นไงล่ะครับดู เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนนักกีฬา E-SPORT นะเว้ยเพื่อน นั่งขี้ยิงด้วยอะ
เฮ้ยเน็ต
โอ้ยเน็ต
เน็ต
เน็ต โอ้ยเน็ตบ้านก่อนเน็ต
โอ้โห นักกีฬา E-SPORT นะเว้ยเพื่อน
ใครแม่งเตะเน็ตบ้านหลุดวะ
เจ้าเจ้าเจ้า
มาเน็ตกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไอ้กอนมันมีคนเตะสายเราเตอร์อ่ะ
อ้าวแม่งไปไหนวะ
แล้วนึงอยู่ไหนอากรแป๊บนึงนะขอไปดูข้างล่างก่อน
อ้าว เฮ้ย แม่งหายไปไหนวะ
มาแล้วพี่เอ้ยมาแล้วอากร มาเน็ตกลับมาเป็นเหมือนเดิม
โอ้โห นักกีฬา E-SPORT นะเพื่อน อ้าว เจเคหายไปคนวะกำลังขาด
ยูทูบเบอร์มาแล้ว
มาแล้ว
ยูทูบเบอร์ไปเช็คเราเตอร์มา
<laughs> ยูทูบเบอร์ต้องถึงขนาดเช็คเราเตอร์เองเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห เป็นให้ทุกอย่างให้เธอแล้ว
แต่ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรให้ฉันเลย
<laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ ยูทูบเบอร์บ้านนี้
อ้าวลืมกดอัด
ยูทูบเบอร์
ทุกคนลืมกดอัด
อ่าโอเค อ่านะเราจะอยู่ตรงนี้กันเงียบๆ
เออมา
<laughs> มันไม่เห็นกูแน่ มาเด้ไอ้เหยื่อ
ตี
เอาไม่มาไว้กูไปละ
ใจ
โอ้โห
เอาเอาเอา หมุนหมุน เอาหัวแตก
อยู่ไหน โอ้โหขนาดกูไม่ได้เล่นหกเดือนแล้วเนี่ย
โอ้ตาย
อะไรอะไรอยู่ตรงไหน
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อหอ
โอ้ยเฮ้ยดีเซิร์ตดีเซิร์ต
ไม่กลัวกลัวไม่เสิร์ช
มันแรงนะก่อนโดนหัวนัดเดียวร่วงเลยนะ
อ๋อโอเค ได้ครับได้ครับ
แล้วก่อนใส่ชุดออร์แกนิก
โอเคนี่เก่ง โอเคนี่เก่ง
เอาไม่หมด
กลับมารันวงการ ฟรีไฟร์ สักหน่อยดีกว่า
ไม่
คือแบบ แบบเห็นแบบ
ก็ไม่อยากจะโม้ครับ
เออเขา ลงคลิปไฮไลท์อะไรก็แบบเนี้ยยิง ใหม่นะยิงแต่ยิงแต่ตัวนะ สมัยนี้เขายิงแต่ตัวแล้วหัว
เรายิงตูดครับคนอื่นยิงหัวเรายิงตูดครับ
ไกล เออ
เพื่อน
วงการยิงตูดมาแล้ว
มาสิเพื่อน
โอ้
แฮชแท็กวงการยิงตูด
ยิงยิงมองยิงหัวด้วย
ยมทูตระเบิดตูดเพื่อน
เฮ้ยนั่น ก่อน
เฮ้ยอะไรบอดนะเว้ย
อาตูดอย่างเท่
กดท่าเต้นกดท่าเต้นกดท่าเต้น ทำไมไม่กดเต้น
กดไม่ทันลืม <laughs> ปุ่มไม่ได้เล่นนานปุ่มไหนวะเนี่ย อ่าไม่ได้เล่นนานจริงๆนะ
แต่นะแต่น้องเล่นไอ้นี่
กลับมาลานวงการอีกครั้งครับ
น้องเล่น เอ็ม สี่
เดี๋ยวเล่น เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
น้องบุกคนที่ถูกไฟ
อือหือ อาชีพที่เหยียบย่ำคนอื่นแล้วได้ดีก็มีแต่หมอนวดเท่านั้นแหละ <laughs> เราชอบเหยียบหัวคนอื่น ยังไงเพื่อน ยังไงมันวิ่งไปนู่นกันวะเพื่อนซ้ายว่ะ เหล่ท่อหล่อเท่มาแล้ว โอ้โหยิงกัน
เมื่อเมื่อก่อนจริงนะก่อนถึงโหดแค่ไหนก็อัดตัวกันหมดอะช่วงนั้นอะ
เออ
ที่เราเล่นกัน
เดี๋ยวนี้เขาอวดอัดหัวกันแล้ว
เออ
ไม่ได้เล่นนานครับยุคสมัยเปลี่ยนมาแม่งหายไปไหนกันหมดวะ แม่งมีปืนยาวแน่เลยอย่างงี้
มีแล้วมีแล้ว
ไม่มีปืนยาวแน่เลย
เสียงคีย์บอร์ดดังขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะใช้
โอ้โหแม่งไม่ไปไหนกันเลย มันจะเฝ้าหลุมกันอยู่ตรงนี้ โอ้ยเอายิงยิงตูด เหลท่อหล่อเท่มาแล้ว เฮ้ย
อาเต้นแป๊บ
ครับผม
ให้มีการก็ไม่เต็มไปเลยนี่
อืม แม่งเท่ว่ะ เฮ้ยทีมเราแม่งเทพเกินแล้วเนี่ยชนะสองตาติด
ที่เรามันฉลาด
ได้ยินไหมครับท่านผู้ชม
ใช่
ทีมเรามันฉลาดครับ
ใช่ทีมเรามันฉลาด
ถ้าโง่ก็บ้าแล้วล่ะ เล่นอย่างเงี้ย
โง่เครียด
เออ
เว้ย
เออ
คนโง่เท่านั้นที่อัดหัวเราแต่มีแต่อัดตูด
เออ
เฮ้ยสโลแกนที่เท่ว่ะท่านผู้ชม
ทีมเราไม่โง่
ทีมเราไม่โง่นะเว้ยเพราะเราอัดตูด เออจะได้วะเปิดศักราชมาดีครับท่านผู้ชม ถึงจะไม่คิวไม่เยอะแต่ก็โอเคฟอร์มได้
เราไม่เน้นโหดเราเน้นฮา
ใช่ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยโอ้โหนั่นก็ตั้งแคมปิ้งกันแล้วนะครับ <laughs> บ้านทางนู้นเขาตั้งแคมปิ้งกันแล้ว
บ้านแสนสุขเหรออุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
หาตำแหน่งไม่เจออาอ้อมไปแล้วกัน เดี๋ยวอาอ้อมมา
หัวแตก
เดี๋ยวอาไปยิงมันถึงบ้านเลยตูดมันนะ อ้าวโอ้โหเหมือนจะเท่เห็ดสดกระโดดไม่ขึ้น อ้ามไปไหนกันวะ โอ้โห กระโดดมาเข้าเลยเว้ย
อุ้ยโดนแล้ว
เฮ้ย โอ้โหกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย ทีมโหดเกินทีมเรา
ปิดตาหรือว่า ตาหรือว่าพอแล้ว
<laughs> ทีมเรามันฉลาดวะ
ก็ดูเอาหลักกันทีวี
อากรปิดตาหรือว่าพอแล้ว
ติดตามอันนี้แหละ
โอ้โหคะแนนขึ้นรัวๆได
ปิดตาแรงปกติไหมอากร
ก็ใช่ไง้ติดตามได้แล้ว
จัดให้ โอ้ไม่ได้เล่นนานก็โอเคอยู่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้โห
ขอให้ตูด
หกคิวเท่ากันครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ตัดยาวๆไม่นอน
แต่ปันๆครับโอ้โหเขายิงได้ damage ได้มากกว่า นี่โอ้โหเห็นปะลูกทีมขนาดลูกทีมยังสูสีอะ ไปทีมเราแม่งไม่ธรรมดา
ไปครับ